เรื่องเล่าอาถรรพ์สนับสนุนโดยคอมพิวเตอร์ เอ็ม เอส ไอ เอ็ม เอส ไอ เราคือ gaming ตัวจริง เรื่องนี้ ส่งมาจากคุณโตครับ คุณโตเล่าว่า ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน พวกผมและน้องๆได้ไปสำรวจบ้านร้างหลังหนึ่งแถวซีรอ ที่บอกปากต่อปากกันว่า มันมีความน่ากลัวมากๆบ้านหลังนี้ จะอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เขาจะเรียกกันว่า เจ็ด ทับเจ็ด ในคืนนั้นช่วงเวลาสามทุ่มกว่า พวกผม นั่งคุยกันเรื่อยเปื่อย โดยในกลุ่มของผม จะมีรุ่นน้องอยู่คนหนึ่งที่ชื่ออนัท ไอ้น้องคนนี้แหละ มันออกจากปากหมา แซวทุกเรื่องด่าทุกอย่างที่มองไม่เห็น และในคืนนั้น มันนั่นแหละ ที่ชวนพวกเรา ไปที่บ้านร้างหลังนั้น และทุกคนก็โอเคตกลงที่จะไปกันทั้งหมดเจ็ดคน เพราะความอยากรู้อยากเห็นในสิ่งที่เหนือธรรมชาตินั่นเอง พวกเราขี่มอเตอร์ไซค์กันไปหลายคัน จนถึงป้อมยามหน้าหมู่บ้าน สมัยนั้น ยังมียามอยู่นะครับ ยามเห็นว่าเป็นเด็กวัยรุ่นมากันเยอะยามถามว่า จะไปไหนกันครับ ไปเจ็ดทับเจ็ดครับเพ่มันมีอะไรเหรอ ยามบอกว่า พวกเอ็งอย่าไปเลยมันดึกแล้วมันอันตราย ไหนจะโจรไหนจะงู ความหวังดีของยาม มันไม่ได้ทำให้พวกเราเปลี่ยนใจกันได้ง่ายๆครับ พอขี่เข้าไป ไอ้หมัดก็อุทานว่าเจ็ดทับเจ็ดเหรอวันนี้หมัดมาเอง มาถึงที่เลย ก่อนที่จะขี่รถเข้าไป พอไปถึงบ้านหลังที่ว่า พวกเราทุกคน ก็จอดรถกันหน้าบ้าน พอดีมีป้าคนหนึ่ง เดินผ่านมาถามว่า พวกหนูมาทำอะไรกันเหรอ ไอ้หมัด จึงตอบกลับไปทันทีว่า พวกผมมาหาผีครับป้า ป้าแกก็เงียบ แล้วก็เดินไปโดยที่ไม่พูดอะไร ลักษณะของบ้านเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น ภายในมืดมากและมีต้นไม้รกร้างมาก ไอ้หมัด ด้วยความที่มันไม่กลัว และไม่เชื่อเรื่องผี จึงอุทานออกมาว่า บ้านนี้เหรอวะ ก็บ้านธรรมดาธรรมดา ไม่เห็นน่ากลัวเหมือนที่พวกบางๆกูพูดเลย จากนั้นพวกเรา ก็เปิดรั้วเข้าไปเดินสำรวจเบาๆ ไปกันสี่คน ส่วนอีกสามคน รออยู่หน้าบ้าน พอเดินไปได้สักแป๊บหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงเพื่อนที่อยู่นอกบ้านโวยวาย แล้วขี่รถออกไปอย่างไวด้วยความตกใจพวกที่สำรวจภายในบ้าน ก็วิ่งกันออกมา แล้วไอ้หมัดด้วยความที่รักเพื่อนหรือซ่าก็ไม่แน่ใจ มันก้มหยิบก้อนหินก้อนหนึ่งที่มันพอดีมือแล้วปาเข้าไปในบ้านพร้อมกับพูดว่า มึงทำให้เพื่อนกูตกใจทำไม ทำไมมึงไม่มาหากู แถมมันยังชวนเพื่อนๆปาก้อนหินเข้าไปในบ้านอีก แต่ที่น่าแปลกก็คือ มันไม่มีเสียงก้อนหินกระแทกหรือกระทบกับอะไรเลยสักนิดเดียว ไอ้หมัด มันคนไม่กลัวผีจึงเดินเข้าไปในบ้านดู มันบอกว่า เห็นก้อนหิน หกถึงเจ็ด ก้อน เรียงกันอยู่เป็นแถวอยู่หน้าประตู อารมณ์ในตอนนั้น ทุกคน ที่ได้ไปเห็นก็เริ่มที่จะกลัวแล้วครับ ชวนกันบอกให้รีบกลับกันดีกว่า มันเริ่มไม่ดีแล้ว แต่พอขากลับ มอเตอร์ไซค์ของไอ้หมัด ไม่มีใครอยากซ้อน เพราะว่า ปากไอ้หมัดมันไม่ค่อยดีครับ แต่มันก็ยังไม่วาย ที่จะมองเข้าไปในบ้าน แล้วพูดขึ้นมาว่า มามา ใครจะกลับบ้านรีบขึ้นรถ เดี๋ยวพี่จะพายกล้อ ไอ้หมัดมันพูดเอง และมันก็ขำเองอยู่คนเดียว แต่คนอื่นๆนี่กลัวจนตัวสั่นแล้ว พอไอ้หมัดออกรถไปยังไม่ทันไร รถมันก็ล้มอย่างแรง แรงมากๆในสายตาของพวกผมที่เห็นจากด้านหลังก็คือ รถของมันกระเด็นไปเฉยๆ เหมือนมีคนกระโดดถีบอย่างแรงยังไงอย่างนั้น แต่พอไปบอกมาแล้ว มันกลับไม่ได้คิดอะไร คิดว่า มันคงเป็นอุบัติเหตุมากกว่า แล้วคืนนั้นต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้านครับ แต่พอผ่านไปประมาณสี่วัน ไอ้หมัด เริ่มมีอาการแปลกๆอยู่ๆก็ไม่สบายหนัก แล้วพอตกดึก แม่ของไอ้หมัด ก็มักจะได้ยินเสียงคนมาเรียกที่หน้าบ้าน ก็คิดว่า เพื่อนมาแกล้ง เลยไม่ได้คิดอะไร เพราะนิสัยของลูกตัวเอง ว่าอาจจะไปกวนตีนคนแถวบ้านไว้ พอหมัดเริ่มอาการดีขึ้น มันก็ขี่รถมาหาพวกผมที่ที่ประจำที่เคยเจอกันอยู่ที่นั่งเล่นแถวหมู่บ้านตามปกติแต่ว่าตอนแยกย้ายกลับบ้าน มีเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งบอกว่า ตอนที่ไอ้หมัดขี่รถกลับบ้าน กูเห็นเงาที่พื้นจากเสาไฟ มันมีคนซ้อนท้ายมันอีกคนหนึ่ง เห็นชัดเจนมาก พอเช้าวันรุ่งขึ้นไอ้หมัดและเพื่อนอีกคน กำลังจะไปเรียน ได้เดินผ่านพระรูปหนึ่ง พระท่านทักว่า โยม อาตมารู้ว่าโยมเป็นคนไม่กลัวผี ไม่เชื่ออะไร แต่เชื่ออาตมาเถอะ ไปขอขมาเขาซะ ไอ้หมัดได้ยินก็ขำ แล้วกระซิบถามเพื่อนว่าเฮ้ย พระพูดอะไรวะ จากนั้น เหตุการณ์แปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้นกับไอ้หมัด ไอ้หมัด เริ่มเห็นเงาที่หางตาบ้าง เวลาขี่รถ จะรู้สึกหนักๆเหมือนมีคนซ้อนท้ายบ้าง ดึกๆก็จะได้ยินเสียงคนมาเรียกชื่อตัวเองบ้าง เป็นแบบนี้อยู่สี่ห้าวัน เริ่มรู้สึกกลัวเมื่อมันถูกรบกวนมากขึ้นเรื่อยๆมันเลยบอกเพื่อนๆให้พากันไปขอขมาที่บ้านหลังนั้น พวกผม ก็ไม่รู้หรอกว่ามันเจออะไรมามากกว่านี้หรือเปล่า ถึงทำให้คนที่ไม่กลัวอะไรอย่างไอ้หมัด ต้องเดินหน้าซีดตัวสั่นยอมไปกราบขอขมาที่บ้านหลังนั้น